ภาพยนตร์ Oppenheimer นะครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเสด็จพ่อคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับผมที่เป็นหนังเกี่ยวกับชีวประวัติของเจโรเบิร์ต Oppenheimer นะครับผู้ที่เข้าร่วมโครงการแมนฮัตตันนะครับแล้วก็เป็นเเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่จะ สร้างปรมาณูนิวเคลียร์นะครับผมที่เป็นตัวจบของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับจน นำไปสู่เหตุการณ์การไต่สวนในช่วงท้ายเรื่องที่บอกเลยว่าโคตรดุเดือดแล้วก็โคตรดราม่าที่สุดเลยนะครับผมซึ่ง หนังเรื่องนี้ตอนนี้คือแบบว่า ก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากๆแล้วก็รวมถึงรายได้ที่เข้าเป้านะครับตอนนี้ก็ไปที่ประมาณห้าร้อยกว่าล้านดอลลาร์แล้วนะครับผมซึ่งนี่ขนาดฉายชนกับ หนังพันล้านแห่งปีอย่างเช่นบาร์บี้ด้วยซ้ำนะครับผมเรียกได้ว่ากระแสของ Oppenheimer นี่ก็ถือว่าสุดติ่งจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็ไม่ได้มารีวิวเกี่ยวกับ Oppenheimer แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าผมก็เคยรีวิวแบบคู่กับบาร์บี้ไปแล้วนะครับใน เอ่อคลิปเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมอ่ะ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงตัวของ Oppenheimer รวมไปถึงการสร้างโปรเจกต์แมนฮัตตันแล้วก็การสร้างนิวเคลียร์นะครับจนนำไปสู่เอ่อการรู้สึกผิดบาปนะครับแล้วก็นำไปสู่ช่วงท้ายเรื่องว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับผมซึ่ง เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยเนี่ยผมก็เคยแบบ อ่านคอมเมนต์ของแต่ละโพสต์อะไรเงี้ยอ่ะ บางคนก็ยังสงสัยว่าสิ่งที่ Oppenheimer ทำเนี่ยเขาทำถูกหรือเปล่า หรือเขาแม่งเป็นคนผิด หรือเขาอาจจะเป็นวายร้ายเป็นมือเปื้อนเลือดอะไรเงี้ยก็ว่าไปใช่ไหมล่ะคือถ้าผม เป็นคนญี่ปุ่นในยุค ยุคสงครามโลกครั้งที่สองแล้วมันโดนระเบิดนิวเคลียร์ไปสองลูกใช่ไหมล่ะ ยังไงคนญี่ปุ่นก็ต้องมองว่า Oppenheimer หรือพวกอเมริกันอ่ะกลายเป็นวายร้ายเพราะอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายอาสาร่วมกับนาซีหรืออิตาลีเนี่ย แต่ประชาชนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ที่ต้องมารับเคราะห์กรรมแบบนี้เนาะอ่ะบางทีเขาก็แบบว่าคนที่สร้างระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์ที่ฆ่าชีวิตนับหมื่นหรือเกือบแสนเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องมองเป็นแบบผู้ร้ายแน่นอนนะครับในสายตาของชาวญี่ปุ่นที่โดนกระทำเนาะอ่ะ แต่ในกลับกันเนี่ย คือถ้ามองในมุมมองของพวกอเมริกาพวกฝ่ายสัมพันธมิตรนะที่เขาอยากจะแบบยุติสงครามเนี่ยเขาก็มองว่า Oppenheimer เนี่ยเป็นฮีโร่นะครับผมเพราะว่า Oppenheimer ถึงแม้ว่าอาจจะแบบไม่ได้เป็นคนคิดค้นคนแรกนะครับที่ เอ่อมองเห็นอะไรนะพวกอะตอมที่มันสามารถแบบแตกกระจายแบบอย่างมหาศาลจนทำทำให้เกิดแบบโครงการเอ่อที่จะสร้างปรมาณูนิวเคลียร์นั่นแหละ แต่ Oppenheimer แกเป็นคนที่ฉลาดมาก แกเป็นนักฟิสิกส์ไง แกก็ผลักดันโครงการเนี่ยจนมันแบบสามารถ สร้างระเบิด atomic bomb ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก แล้วก็แบบ ตอนทดลองใช้ อันนี้ผมขอพูดนิดนึงเนาะว่าไอตอนที่มันทดลองใช้อ่ะ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากว่าแบบเมื่อไหร่มันจะเบิ่มวะ เชื่อบรรยากาศนี่คือแบบตื่นเต้นสุดๆอ่ะ แล้วพอตอนที่มันแบบ ระเบิดจริงๆอ่ะ เชื่อไม่เหมือนของจริง แล้วยิ่งตอนนั้นนะผมไปดูใน IMAX นี่คือแบบว่าโอ้โห อลังการตื่นตาตื่นใจแบบค่อนข้างสมจริงอ่ะ เหมือนผมแม่งไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลยอ่ะ และอารมณ์ของผมอ่ะมันก็เหมือนกับตัว Oppenheimer ในในหนังเป๊ะๆเลยนะเว้ย เออ มันมีทั้งความตื่นเต้น แล้วก็มีแบบโอ้โห เห็นความสวยงามของ atomic bomb ว่ามันแบบ มันน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกันนะครับ หลังจากที่ Oppenheimer เนี่ยได้สร้าง atomic bomb สำเร็จเนาะ อ่ะ มันก็ต้องมีอีกสองลูกที่จะที่จะแบบว่าเอาไปใช้ เอาไปใช้เพื่อจะยุติสงคราม ตอนแรกเนี่ยคือ Oppenheimer เขาตั้งใจที่จะใช้กับนาซี แต่ปัญหาคือว่านาซีดันทะลึ่งยอมแพ้ไปซะก่อน ฮิตเลอร์ก็ฆ่าตัวตายไปก่อน แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันยังไม่ยอมแพ้ ก็เลยแบบว่าอ่ะญี่ปุ่นก็รับกรรมไป ก็ซวยไป สุดท้ายก็ตัวไปสองลูกอิ่มๆไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าในมุมมอง Oppenheimer ตอบยากว่ามันผิดหรือไม่ผิดนะ ที่จริงอ่ะตัว Oppenheimer แกรู้สึกผิดอย่างแรงมากๆ เมื่อเขาได้รู้ว่า atomic bomb ที่เขาสร้างสองลูกเนี่ย คือเอาไปลงที่ฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิอ่ะคนตายแม่งเป็นแสนอ่ะ ถ้าเป็นผมนะ โอ้โห คือแบบ โอ้ยไม่ไหวอ่ะ คือมันแบบ มันต้องรู้สึกผิดอ่ะ รู้สึกผิดที่แบบเออกูทำอะไรลงไป มันรู้สึกผิดที่แบบไอ้เหี้ยกูแม่งแบบ ฆ่าผู้คนบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิง รวมทั้งเด็ก เด็กตัวเล็กๆเนี่ย ถ้า ดู Oppenheimer จบนะ เราไปดูเรื่องเออนะไอสุสานหิ่งห้อยอ่ะ แม่ง มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องที่แบบเออผมแม่งเข้าใจ Oppenheimer เลยว่าแบบ เขาแม่งรู้สึกผิดขนาดไหนอ่ะแล้วแบบไอความรู้สึกผิดบาปแบบเนี้ยมันจะตามหลอกหลอน Oppenheimer ไปอีกนานแสนนานอ่ะ คือจำได้ว่าไอตอนที่ Oppenheimer นะพูดกล่าวสุนทรพจน์ว่าแบบเฮ้ยเราแม่งทำสำเร็จแล้วเราแบบเสียดายที่ไม่ทันใช้กับนาซีอ่ะคือทุกคนที่ฟังอ่ะ ที่ที่เขามอง Oppenheimer เป็นฮีโร่เนาะเขาก็แบบยินดีแบบเย้อะไรเงี้ยแต่ตัว Oppenheimer คือคือแบบว่าสีหน้าคือไปละทุกอย่างมันจะกดดันทุกอย่างนี่คือจะแบบหน้าซีดแบบว่าโอ้โหแล้วมันเป็นภาพหลอกหลอนที่เขาจินตนาการเลยว่าทุกอย่างเนี่ย มันถูกนิวเคลียร์ลงมา แล้วเขาก็นึกไปเลยว่าแบบไอ้เชี่ยถ้าคนแม่งโดนนิวเคลียร์จริงๆมันจะเป็นยังไงอ่ะเออ นี่แหละมันคือแบบความรู้สึกผิดที่มันตามหลอกหลอน Oppenheimer ไปตลอดชีวิตหลังจากเนี้ยที่เขาทำมันอ่ะ เออ นั่นแหละครับความผิดของ Oppenheimer มันมองได้หลายมุมมองไม่ว่าจะเป็นมุมมองด้านของศัตรูที่โดนกระทำมุมมองด้าน ของคนที่เชิดชู Oppenheimer เป็นฮีโร่มันก็งั้น มีหลายล้านเหตุผลเนาะที่ต้องพูดถึงอะอะ แล้วบอกเลยว่า ซีนนั้นอะ ซีนที่ Oppenheimer กดดันเนี่ยแม่งโคตรทำได้ดีอารมณ์แม่งแม่งมาจริงแล้วไอ้คนดูอย่างผมเนี่ยแม่งก็รู้สึกกดดันจริงๆอะเหมือนแบบเชี่ยมึงรู้สึกผิดแทน Oppenheimer แล้วบวกกับการแสดงของคิลเลียนเมอร์ฟี่อะแม่งโอ้โหควรชิงออสการ์ควรได้ออสการ์ด้วยซ้ำนะครับผมซึ่ง หลังจากเหตุการณ์ที่มันรู้สึกผิดต่อตัว Oppenheimer มันจะลามไปถึงช่วงท้ายเรื่องที่มันต้องไต่สวน ซึ่งที่มาที่ทำให้ Oppenheimer โดนไต่สวนก็คือช่วงที่เขาเนี่ย ได้คุยกับเลวิส สเตาส์ที่รับบทโดยโทนี่สตาร์กอย่างโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์เนาะแล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งอย่างเช่นเอ็ดเวิร์ดเทเลอร์ซึ่งทั้งคู่เนี่ย เขาพยายามที่จะพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ลูกใหม่ซึ่งมันเป็นนิวเคลียร์ที่อาจจะใช้เป็นระเบิดไฮโดรเจนบอกเลยว่า มันจะมีอนุภาค ทำลายล้างสูงมาก สูงยิ่งกว่าตอนที่มันทิ้งฮิโรชิมาหรือนางาซากิเป็นโอ้ คือไม่รู้ว่ามันกี่เท่าอะแต่มันหนักหนักแน่ๆแล้วเหตุผลที่พวกเขาอะพยายามที่จะ พยายามพัฒนาระเบิดไฮโดรเจนเนี้ยเป็นเพราะว่า รัสเซีย มันก็เริ่มที่จะพัฒนาเออนะ ระเบิดนิวเคลียร์จนสำเร็จแล้วไงอ่ะมันทำให้อเมริกาตอนนี้มันเริ่มแบบกังวลแล้ว ก็ไม่ได้ละก็เลยพยายามจะใช้บริการของ Oppenheimer ในการสานต่อโปรเจกต์ระเบิดนิวเคลียร์แต่ ด้วยความที่ Oppenheimer แกรู้สึกผิดอยู่แล้วไงแกก็แบบคิดว่าชิบหายแล้วถ้าเกิดแบบ กำลังจะสร้างระเบิดไฮโดรเจนขึ้นมา กูว่าแม่งความสูญเสียมันจะมากเกินมากเกินที่เขาจะแบกรับความรู้สึกแบบไม่ไหวอีกต่อไปแล้วอะอ่ะพี่แกก็เลยปฏิเสธนะครับและปฏิเสธสุดท้ายเป็นไงความชิบหายของตัว Oppenheimer จึงมาเยือนทันทีเพราะว่า เลวิส สเตาส์เนี่ยแกก็มองไปเลยว่าไอ้นี่แม่งเป็นศัตรูแน่ไอ้นี่แม่งแบบ เป็นคอมมิวนิสต์แน่หรือเปล่าเพราะว่าทำไมถึงไม่ยอมสร้าง เพราะว่า เลวิส สเตาส์แม่งไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของ Oppenheimer แต่เขาแบบเชี่ยแม่งเหมือนแบบ หิวอำนาจอะเออเหมือนระแวงเกินอะ มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แบบว่า Oppenheimer แกแม่งโดนไต่สวนตอนท้ายเรื่องนะครับหรือตอนต้นเรื่องอะเพราะว่าการดำเนินเรื่องของโนแลนแม่งแบบซับซ้อนชิบหายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะไอตอนที่ไต่สวนน่ะ ผม มอง เหมือน Oppenheimer แกอะ แก อยากจะวางมืออยู่แล้วอะแกแบบไต่สวนก็ไต่สวนไปเถอะมันอยากจะแบบให้กูแบบโดนในประเทศหรือจะแบบ ให้กูแบบโดนบีบให้ลาออกก็เชิญเลยเพราะยังไงอะ Oppenheimer แกก็แบบไม่อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับนิวเคลียร์อีกต่อไปแล้วอะ แกจะแบบ กูพอแล้วกูพอแบบแบบนี้สักที แล้วสุดท้ายอะ Oppenheimer ก็แบบลาออกจากโปรเจกต์ทุกอย่างลาออกเกี่ยวกับนิวเคลียร์ แล้วก็ไปใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขและในระหว่างนั้นอะ Oppenheimer แกก็แบบว่าอ่ะ แกจะแบบ พยายามรณรงค์ต่อต้านการใช้นิวเคลียร์แล้วแกก็พยายามที่จะพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ไปในทางที่ดีขึ้นอีกด้วยนะครับผมอ่ะนี่คือสิ่งที่ Oppenheimer ตั้งใจไว้หลังจากที่แกสร้าง atomic bomb นะครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งว่า บางคนอ่ะยังสงสัยนะ ว่าทำไม Oppenheimer ถึงเลือกที่จะเข้าร่วมโครงการแมนฮัตตันแล้วก็พัฒนา atomic bomb ทั้งๆที่เขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่า ยังไงก็ต้องสร้างความเสียหายให้แก่แบบผู้บริสุทธิ์นับล้านแน่นอน หนึ่งเลยคือ Oppenheimer เป็นนักฟิสิกส์ เขาคิดว่าการพัฒนา atomic ที่มันสามารถแตกกระจายได้อย่างแบบมหาศาลแบบเนี้ย เขาอาจจะคิดว่ามันคือ การค้นพบพลังงานใหม่ในอนาคตที่จะสามารถต่อยอดเทคโนโลยีในอนาคตได้อะเช่นอาจจะไปต่อยอดเกี่ยวกับพวกพลังงานนิวเคลียร์อะที่มันจะแบบว่าสามารถจ่ายพลังงานกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้นในอนาคตอันนี้ก็ว่าไปเนาะเรื่องวิทยาศาสตร์ผมก็แบบไม่ค่อยแม่น แต่ข้อสองอันนี้ผมพูดเลยว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดไม่แบบว่าวิจัยเรื่องเกี่ยวกับ atomic ที่มันจะทำให้แบบว่าเป็นเอ่อ atomic bomb อะ นาซีก็ต้องเอาไปทำครับ เพราะอย่าลืมว่า นาซีเองก็มีการค้นพบเกี่ยวกับการแตกตัวของ atomic เหมือนกันนะครับแต่เขายังคิดไม่ได้ว่ามันสามารถทำเป็นอาวุธไง แต่ว่าฝั่งอเมริกาหรือฝั่งของ Oppenheimer มันคิดได้ อ่ะ Oppenheimer ก็ต้องลงมือชิงวิจัยแล้วก็พัฒนาก่อนนาซีเพราะถ้าเกิด Oppenheimer ไม่ทำ อเมริกาไม่ทำสุดท้ายเป็นไง นาซีก็ต้องหาทางและสามารถสร้างระเบิดนิวเคลียร์ก่อนอเมริกาได้สำเร็จนะครับ แล้วถ้าเกิดนาซีมีอาวุธนิวเคลียร์ครอบครองขึ้นมานั่นนะครับความชิบหายแม่งหนักกว่าเดิมอีกอ่ะประวัติศาสตร์อ่ะมันจะปรับกระปัดกลายเป็นอีก multiverse หนึ่งที่เลวร้ายกว่านี้เยอะ นาซีอาจจะเอานิวเคลียร์ไปถล่มแบบหลายประเทศที่เป็นศัตรูของนาซีนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นไประเบิดอเมริกา หรือไประเบิด ประเทศอังกฤษแม่งหลากหลายความเสียหายบอกเลยนะครับว่าหนักหนากว่าตอนที่ไปทิ้งระเบิดที่ญี่ปุ่นเป็นร้อยเท่าแน่นอนนะครับ นั่นนะครับมันจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมอ่ะ Oppenheimer ถึงเลือกที่จะพัฒนาโครงการแมนฮัตตันแล้วก็นำไปสู่การสร้าง atomic bomb นะครับผมอ่ะ เนี่ยครับผมก็คืออ่ะทั้งหมดที่ผมพูดมาเกี่ยวกับ Oppenheimer แล้วก็ความรู้สึกผิดนะครับ ก็ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็อ่ะถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมผมก็พยายามที่จะแบบเออหาคอนเทนต์ใหม่ๆที่ ไม่ใช่เป็นการรีวิวหนังหรือ พูดอะไรนะไอ ความรู้สึกหลังดูอะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะแบบพยายามหลากหลายขึ้นอ่ะถ้ามีเวลาว่างเยอะนะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบาย